วันดีๆที่ฉันได้มีเธออยู่ ก็ไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไง วันเวลาที่ฉันนั้นมีเธอใกล้ ทำให้ฉันสุขใจขนาดนี้
เธอรู้ไหม ทุกนาทีที่มีเธออยู่ตรงนี้ ฉันโชคดีแค่ไหน หากมีวันหนึ่ง เธอเราต้องจากกัน แล้วฉันจะอยู่อย่างไร
ไม่มีวันที่เราจะไม่รักกัน บอกเลยฉันจะไม่ทิ้งเธอไป ให้ใจดวงเล็กๆแต่มีรักยิ่งใหญ่โอบกอดเธอคนนี้ตลอดไป ตราบนานเท่านาน ฉันก็รู้ว่ารักที่เรามีอยู่ อาจจะดูว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ใจของฉัน บอกฉันทุกลมหายใจ ต้องเป็นเธอคนเดียวแค่เท่านี้
เธอรู้ไหม ทุกนาทีที่มีเธออยู่ตรงนี้ ฉันโชคดีแค่ไหน หากมีวันหนึ่ง เธอเราต้องจากกัน แล้วฉันจะอยู่อย่างไร
ไม่มีวันที่เราจะไม่รักกัน บอกเลยฉันจะไม่ทิ้งเธอไป ให้ใจดวงเล็กๆแต่มีรักยิ่งใหญ่โอบกอดเธอคนนี้ตลอดไป ตราบนานเท่านาน
ฉันชนะโว ฉันชนะ ฉันชนะโว
เธอรู้ไหม ทุกนาทีที่มีเธออยู่ตรงนี้ ฉันโชคดีแค่ไหน หากมีวันหนึ่ง
เธอเราต้องจากกัน
แล้วฉันจะอยู่อย่างไร มีวันที่เราจะไม่รัก กันบอกเลยฉันจะไม่ทิ้งเธอไป ให้ใจดวงเล็กๆแต่มีรักยิ่งใหญ่ โอบกอดเธอคนนี้ตลอดไป ตราบนานเท่านาน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร หัวใจ มีเพียงเธอ
เอาหอมแก้มหอมแก้ม
เดี๋ยวก่อน
หอมแก้ม
เดี๋ยวก่อน หอมพี่ป๋องแทนได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหา
ขึ้นมาแล้วพี่
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับ
ครับ
กัปตันไวแล้วก็น้องออกัสด้วยนะคะพี่กัสมาเร็ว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  นะคะ ไปไหนเราอยู่ด้วย
อย่าเพิ่งไปไหนไว้มานี้ก่อน
นะคะ
ไว้ไปนี่ก่อนไว้
ไว้ร้องเพลงได้ดีมากเลย ไม่พี่นิกกี้พี่นิกกี้บอกเลยเฮ้ยเอาเงินไปให้ไว้กัน
ใช่
เราคิดยังไง
แต่ว่า แต่ว่าขอคืนด้วย
เราเราโกรธเราโกรธออกัสไหมที่เขาร้องก่อนเราแล้วเขาร้องดีมากอ่ะ
นะครับ
แต่ว่าพอเราร้องเราพยายามเท่าไหร่เราก็แบบโอ้โห
โหโหจิตใจพี่ชั่วร้ายมากเลยน้องเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้ว
ก็ไม่ได้บอกว่าก็ไม่ได้บอกว่าไม่พยายาม
อ่ะเอางี้
ไว้ไม่เต็มที่แล้วอ่ะ
เอางี้พี่แป๊บ
ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้เต็มที่
ฮะ
พี่แป๊บพี่แป๊บเอางี้ไว้ไว้ถ้าพี่เปิดไว้ตามไหม
เอาเต็มที่แล้ว
ตามแน่นอนครับ
อ้าว อ้าวอ้าวไม่รู้ละพรุ่งนี้ ไม่รู้พรุ่งนี้ปิดจ็อบโออิชิเมื่อไหร่อ่ะโดน
มึงคิดว่ากูไม่ตู้เหรอ
นะครับอาถามน้องๆหน่อยวันนี้ร้องเพลงปกติโอแทบไม่เคยเห็นออกัสร้องเพลงนี้ครั้งแรกของผมเลย
นะคะ ใช่
โอ้ยเซอร์ไพรส์เลยร้องดี
เออเออ
โอ้แล้วแล้วแล้วร้องจะเป็นผู้ดีเลยนะคะเมื่อวานอีนิวร้องเลยผมรู้อายอาย
นะครับอ่ะ
เดี๋ยวตามกูเลือกมึงเข้ามาเองนะ
เป็นไงบ้างออกัสทำไมถึงเลือกเพลงนี้
ใช
ครับก็จริงๆแล้วกันเป็นคนชอบชอบร้องเพลงชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันฟังแล้วชิลๆคนฟังแล้วก็น่าจะรับประทานอาหารได้อย่างคล่อง
่ นี่ นี่ไง
เออ
เลือกมาคิดมาไงเราชอบจัสตินบีเบอร์อยู่แล้วด้วยไหม
ครับก็ก็ชอบครับ
ชอบชอบโชจูเหมือนจัสตินบีเบอร์ได้ไหมคะ อะไรน้องถามพี่เมาหรือยังคะ
น้อง น้องคืนไมค์เลยอ่ะ
เอ้
ก็จัสตินบีเบอร์แต่ว่าออกัสอะออก
ไม่พอจะติดจ็อบโชว์ไง
ใช่แต่ออกัสร้องเพลงทำทำได้ดีอะตบมือตบมือให้กับน้องหน่อยนะ
เอาผมให้เราพัดเร็ว
นะครับ
เออทำดีทำดีเราก็ต้องชื่นชม
อ่าชื่นชม
นะอ่ะต่อพี่กัปตันก็ทำดีเหมือนกันเออ
ก็ทำดี
อ่ะเพลงนี้เพลงนี้เป็นเพลงอะไรครับพี่กัปตันแนะนำหน่อย
จริงๆเป็นเพลงแรกครับตั้งแต่เข้าวงการมาก็เหมือน
ถูก
เป็นเพลงของเราเองเลย
เป็นเพลงของเอ่อผมกับพี่ไว้เลยครับผมก็ร้องมาสองสามปีแล้ว
ครับผมมีรหัสดาวน์โหลดไหมฮะ
ดาวน์โหลดครับดาวน์โหลดฮะวิดีโอครับ
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
ขอบคุณครับไม่ขำด้วยไม่น่าเล่นเลยไม่ได้ไม่ได้ครับผมต่อครับ
ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดครับดาวน์โหลด
ครับแค่นี้แหละครับผมไม่มีอะไร
ดาวน์โหลดได้ไหมฮะมีดาวน์โหลดไหม
ได้ครับโปรแชร์นะครับหรือว่าคลิปคลิป
น่าน่าจะเอาออกจากระบบไปแล้วครับตอน
วี ทู เอ็ม สาม ดอท คอม นะครับ ไม่ได้
ไปไปลองไปฟังใน
ชื่ออะไร
YouTube มีเอ
ใน YouTube
อ
เอามีเปิดให้ฟังไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้ามอะไรไง
นะครับชื่อเพลงว่าหัวใจไม่ใช่กระดาษ
หัวใจมีเพียงเธอครับ
ใช่ไหม อ๋อหัวใจมีเพียงเธอนะครับอ่ะต่อน้องไว้ครับ
เอาไว้ครับไว้
โอ้ยรักผมมากนะวันนี้
ไว้ร้องได้ดีมากนะ
โอ้ยพี่ก็รู้
รู้ว่าอะไร
พี่ร้องพี่โอร้องฟังหน่อยเร็ว
อ๋อกูร้องห่วยกว่ามึงอีกนะครับ
ร้องป่วยขนาดนี้มีคอนมีอัลบั้มได้ทั้งสองอัลบั้มนะครับไม่เป็นไรหรอกจริงๆไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปเครียด
เป็นไง ครับผม นะฮะอ่ะ เป็นไงบ้างได้ร้องเพลงวันนี้ต่อหน้าแฟนๆของโออิชิ
ใจจริงก็ข้างในข้างในก็ไม่ค่อยกล้าพี่เพราะเราเป็นคนที่ร้องเพลงไม่เพอครับแต่วันนี้มีโอกาสได้มากับโอชิก็ตั้งใจที่จะร้องให้ฟังครับ
นี่ มันเป็นเรื่องของใจล้วนๆถูกต้อง
มันอยู่ที่ความตั้งใจล้วนๆ
ไม่มีใครเขาว่าหรอกว่าพอไม่พออะไรอย่างเงี้ยมีพี่มีกูนะว่าคนเดียวแต่คนอื่นเขาไม่ว่าหรอกเรามีใจเรามีความเต็มที่ที่อยากจะมามอบความสุขมอบความฟินให้กับแฟนๆโอจีทุกคนก็ยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มเลยใช่ไหมคะตบมือ
เอาตัวมือแล้วนะครับน้องๆน่ารักขนาดนี้นะครับวันนี้แล้วก็มีนี่ให้นี่
อ่ะไปชมภาพยนตร์กัน
เป็นบัตรไปชมภาพยนตร์นะครับจากเมเจอร์ปรบมือเลย
เย้
ว
เรามาขอบคุณพี่เก่งด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่เก่งด้วยพี่เก่งนะพี่เก่งมอบให้นะ
นะครับ ผมพยายามคะยั้นคะยอขอพี่เก่งพี่เก่งไม่ให้นะครับวันนี้
พี่เก่งตกลงพี่ให้ผมไหมเนี่ย ให้เนาะ
แต่พี่เก่งไม่ต้องให้หนูนะคะเพราะหนูยินดีที่จะเสียเงินให้กับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์อยู่แล้ว ถึงให้บัตรฟรีมาหนูก็จะให้คนอื่นเพราะหนูอยากที่จะ
ถ้า
อะไร
เสียเงินมัน
อะไรนะ
ถ้าสาบานนะว่าปกติไม่ดูหนังที่เมเจอร์ขอให้ที่บ้านนะครับผม
อ่า
ไฟไหม้นะครับ
อ่า
ได้เลยเพราะดูดูดูตลอดอยู่แล้ว
ดูที่โรงที่ไหนดูที่โรงที่ไหน
เมเจอร์โคราช เขาดูหนึ่งครั้ง
ไปถ่ายใจเที่ยวไทยไงมีเวลาว่างก็ไปดูที่นู่น
อ๋อ ครับผมนะอ่ะ
อ่ามีโรงอยู่เมเจอร์
อ่ะขอบคุณน้องๆสามคนนะค
ขอบคุณมาก
คร
ะ
ครับอ่าทั้งสาม
ั บ
ได้แต่เที่ยวมาก
คน นะครับพรุ่งนี้ก็ยังมีโชว์อีกยังมีโชว์จากแก๊งยูปรินอี
ใช
มีเหลือเหลือใครเหลือ
กรอ่ดูทีพี่ชายตอนนี้เหลือพี่ชายผมเหลือพี่พุทธเหลือพี่ฮั่นเหลือพี่มาร์ทอ่าที่โชว์พรุ่งนี้
แต่ ผมขอผมขอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่พรุ่งนี้เนี่ยดูนะเธอคิดดูนะ